สวัสดีค่ะ ชื่อหมอโบนัสนะคะ แพทย์หญิงชนาทิพย์อาชวานนท์ค่ะ ก็ประจำอยู่ที่ Rattinan Clinic ค่ะ เป็นวิสัญญีแพทย์ค่ะ จบมาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะคะ โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ ก็จะคุยคลายความกังวลก่อนค่ะ ก็จะไปแนะนำตัวเพื่อให้คนไข้คลายกังวลมากขึ้นค่ะ ถามชื่อ ถามนามสกุล ถามอายุทั่วไป ถามการแพ้ยาแพ้อาหาร โรคประจำตัว ยาที่กินเป็นประจำ แล้วก็รีเช็คข้อมูลค่ะ ถ้าเกิดคนไข้ที่เคยดมยาสลบมาแล้วเนี่ย ก็จะถามว่ามีผลข้างเคียงไหม แต่ถ้าเกิดยังไม่เคยดมยาสลบเนี่ย จะมีการถามนามสกุลค่ะ ถามนามสกุลเพื่ออะไร ก็ถามเพื่อว่าได้รู้ว่าเคยมีคนในครอบครัวเนี่ยเคยดมยาสลบแล้วมีประวัติแพ้ยาดมสลบมาก่อน ที่เคยได้ยินเป็น malignant hyperthermia ค่ะ ว่าเคยมีไหมประมาณนี้ ระหว่างที่ดมยาสลบนะคะ จะเป็นเครื่องช่วยหายใจค่ะ ช่วยดูแลการหายใจของคนไข้ เครื่องดูแลการหายใจของคนไข้เนี่ยจะอยู่ภายใต้การดูแลของวิสัญญีแพทย์ค่ะ ก็จะปรับให้เข้ากับคนไข้แต่ละคน ตามอายุตามน้ำหนักส่วนสูงของคนไข้แต่ละคนค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าการวัดชีพจร วัดความดัน แล้วก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจตลอดการผ่าตัดค่ะ จะวัดตลอดเวลาเลยค่ะ เราจะต้องคอย monitor vital sign ต่างๆ ค่าความดัน ค่าชีพจร แล้วก็ค่าออกซิเจนในเลือดในระดับที่คงที่ค่ะ ตลอดการผ่าตัดก็อยู่ตลอดเลยจนคนไข้ตื่นค่ะ